เอาแล้วกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมแจ็คเกมมิ่งแคสติ้งเกมเกมดีๆสำหรับคนหน้าตาดีๆอย่างพวกเรานะครับ อ่าก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเกี่ยวกับ บอทโปเกมอนโอเค เดี๋ยวนี้กระแสบอทมันเยอะเหลือเกิน ผมก็เลยมีโปรโปรแกรมบอทดีๆ มาแนะนำชื่อว่าโปรโปโกบอท ตัวนี้ง่ายมาก เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ วิธีการดาวน์โหลดไว้ให้ใต้ description แล้วกันนะครับ ก็ <coughs> ไปหาดาวน์โหลดกันได้ แค่ แตกไฟล์ โหลดปุ๊บ โหลดแป๊บเดียวไฟล์มันเล็ก โหลดมาเนี่ยจะเป็นไฟล์นี้ โหลดมาปุ๊บแล้วก็แตกไฟล์ แล้วก็จะได้มาเป็นอันนี้ แล้วเราก็เข้าไป แล้วก็กดตัวนี้เลย ง่ายเหมือนปอกกล้วย ง่ายๆ แต่ใช้ได้ผลดีนักยิ่งนักแหละ พอเราเข้ามาถึงโปรหน้าหน้าต่างนี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็ตอนนี้ตอนไอช่องทางซ้ายนี้มันยังไม่มีอะไรนะ ก็ตอนนี้ก็ต้องไปกดที่ add new bot กดป้าบเข้าให้มันจะขึ้นมาหนึ่งอัน เรากดคลิกเข้าไปที่ ตัวที่เรามันขึ้นมา อันนี้ก็มาเข้าสู่หน้า หน้าการ setting หน้าการ setting ก็จะมีให้เลือกหลากหลายมากมาย แล้วก็เลือกใช้สอยอันใช้สอยกันได้อย่าง บ้าคลั่งกันเลยทีเดียว มาอันดับแรกก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อการเรียกเข้ารหัสผ่าน โดยแรกจะเป็นของ Google อันที่สองก็จะเป็น พี ซี ที แบบรหัสแบบสมัครสมัครรหัสเองไม่ไม่ไม่เอาแบบ Gmail ของ Google มาใช้นะครับ แต่สำหรับผมผมใช้เป็นตัวนี้ <coughs> สมัครเอง รหัสเราก็กรอกรหัสโดยปั๊บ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  ก็เสร็จเรียบร้อย มาถึงขั้นตอนการ setting ของ ตัวเกมกันบ้าง อันดับแรกก็จะเป็นพวก ตอนแรกมีติ๊กมาให้นะครับมีติ๊กมาให้หลายอันอยู่ อันนี้ผมติ๊กออก อันนี้คือ Evo all Pokemon above level อันนี้ก็ติ๊กออกไป มันจะ Evo Pokemon เองอะเวลามาเวลามา เวลาเราเจอโปเกมอน อ้าว เวลาเราเจอโปเกมอน ปิดเฟซแป๊บ เวลาเราเจอโปเกมอนที่แบบว่า เก็บได้เยอะๆแล้ว ค่า candy พร้อมแล้วที่จะ Evo เงี้ยมันก็จะ Evo ให้อัตโนมัติเลย ก็มาเลือกที่ว่าอันนี้จะเป็น สมมติว่าถ้าเกิดเราเจอโปเกมอนค่า ไอ วี เท่ากับ เก้าสิบห้า ประมาณ หรือว่าเจอ Evo เฮ้ย เจอโปเกมอนที่ ไอ วี เก้าสิบห้า ปุ๊บ มันก็จะ Evo เลย แต่ถ้าเกิดไม่มี candy มันก็ไม่สามารถ Evo ได้ อันที่สองก็จะเป็น Evo all Pokemon with อีน้อง Candy อันนี้ก็ต้องใช้ Candy ในการ Evo เหมือนกัน ถ้าเกิดมี Evo เอ้ย มี Candy ใช่ไหม แล้วก็จะ Evo โดยอัตโนมัติเลย อันที่สามอันนี้จะเป็น Transfer Transfer คือ ย่อยโปเกมอนอ่ะ มันจะย่อยให้อัตโนมัติ ซึ่งมันไม่ดีเลย เผื่อเราเจอ ค่าที่ ซี พี สูงเนี่ย หรือไม่ก็ ไอ วี สูงเนี่ย แม่งก็ Evo มั่ว เพราะฉะนั้นติ๊กออกไปซะ เรามา Transfer เอาดีกว่า Transfer เองดีกว่าง่ายดี อันที่สองก็จะเป็น keep min ซี พี อะไรของมันก็ไม่รู้ตรงเนี้ย อันนี้ก็จะเป็น keep min ไอ วี เหมือนกับว่ายังไง อ๋อ นี่ไง transfer ใช่ใช่ ถ้าเป็นไอ้ตัวนี้มาติ๊ก transfer เออ มันติ๊กได้นี่หว่า ผมก็ไม่ไม่ทันได้สังเกต อันนี้คือติ๊กทางเรื่องที่ในส่วนของ transfer นะครับ ก็ถ้าเกิดเราติ๊กตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะ transfer อัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดเรามาเลือกที่ว่า <coughs> ถ้าเกิดเจอพวก ซี พี ที่มี ระดับที่เราตั้งไว้ อย่างเช่นผมตั้งไว้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อย่างนี้ มันก็จะไม่ evo ตัวนั้น เอ้ย มันจะไม่ transfer ตัวนั้น อันนี้ก็จะเป็นค่า ไอ วี ถ้าเกิด เราจะ มันจะ ถ้าเกิดเรามีค่า เอ้ย มีโปเกมอน ที่ค่า ไอ วี ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะไม่ transfer ตัวนั้น โอเค ติ๊กได้ ติ๊กได้ แต่ว่าผมส่วนใหญ่ผมจะ transfer เองดีกว่า มันง่ายแสนง่ายเหลือเกิน อันนี้ก็จะเป็น keep Pokemon that can evolve ติ๊ก มันไม่ มันไม่ได้ติ๊กมาให้อยู่แล้ว อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้มันติ๊กมาให้อยู่แล้ว แล้วก็ติ๊ก ติ๊กตามไป อันนี้ name rename อันนี้ตั้งชื่อ ไม่ต้อง อันนี้ auto level อันนี้ up อันนี้เป็นเกี่ยวกับ อันนี้นะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ คือ up up ค่า ซี พี ให้มัน โดยอัตโนมัติ สมมติถ้าเกิดเรามี อี เอ็กซ์ พี ใช่ไหมไอ้ขวด ไอ้ขวดนั้น ไอ้ขวดน้ำยา เออ มันก็จะ up level ให้ up level ให้ โปเกมอนโดยอัตโนมัติ ก็ผ่านไปผ่านไป อันนี้ก็จะเป็น use lucky egg อันนี้จะใช้ lucky egg อัตโนมัตินะ มันจะใช้มั่วซั่ว เราเก็บไว้ตอนในนี้ดีกว่า ตอนนี้เราจับมีโปเกมอนที่พร้อมจะ evo เยอะๆ แล้วเข้ามา candy เออ แล้วก็ค่อยมา กด Lucky Egg มันจะได้ค่า อี เอ็กซ์ พี ประสบการณ์คูณสอง ระหว่าง evo ด้วยมันจะคุ้มกว่า อันนี้ก็จะเป็น use egg คือคือใช้ไข่อัตโนมัติอ่ะ เออ พอเราได้ไข่มาใช่ไหมมันก็จะกดไข่ให้อัตโนมัติเลย มันจะเป็นไข่สองกิโลห้ากิโลสิบกิโล มันก็จะใช้อัตโนมัติ มันจะสุ่ม มันจะกดของมันเอง อันนี้ไม่ต้อง ส่วนมากจะเป็นอันนี้ค่าเชง ไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปติ๊กมันหรอก มันไม่ค่อยมีอะไรมาก แล้วตรงนี้ก็ผ่าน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 ไป อันนี้มันก็ อันนี้มัน มันตั้งค่ามาให้เราอยู่แล้วนะ ไอ้ตรงนี้เราก็ตามตามมันไปแหละ ที่เหลือมันก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว จะมีหลักๆก็มีอยู่แค่นี้แหละ ช่องนี้ ช่องโปเกมอนเนี่ย อันนี้จะเป็นไอเทม ผ่านไปผ่านไป อันนี้ proxy ไอ ดี นี่ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะ เราใช้แค่นี้เดียวไอ้ตรงนี้ไม่ต้องยุ่งมันหรอก อืมมาถึงตัวนี้ หลักการวาร์ป ไอ้สามช่องแรกเนี่ยไม่ต้องยุ่งมัน ไอ้ช่องที่หนึ่งกับช่องที่สองเนี่ยจะเป็น latitude กับ longitude ถ้าเกิดเรามี map เจ๋งๆหรืออะไรก็ ที่เราคิดว่าเราเจอโปเกมอนดีๆอ่ะแล้วก็มาใส่ตรงนี้ได้ latitude กับ longitude นะแล้วกด teleport ซะกดติ๊กอ่ะมันก็ teleport ไปเลยเวลากด start game กด start game ตัวนี้ พอมาอันนี้ <coughs> อันนี้ speed ในการเดิน speed เดิน speed วิ่งตั้งค่าประมาณนี้พอไม่ต้องเยอะเกินไปถ้าเกิดมากไปกว่านี้แม่งอาจจะเสี่ยงต่อการโดนแบนได้ วิ่งประมาณนี้แหละพอแล้ว มันให้มันเหมือนคนเดินปกติทั่วไปเราจะได้ไม่ต้องเสี่ยงต่อการโดนแบน เนี่ย use human pathing เนี่ย level info อันนี้ไม่ต้องมายุ่งกับมัน ไม่มีอะไรละ โอเคพอเราตั้งค่านี้เสร็จปุ๊บ เรามานี่เลย อันนี้อันเดียวเดี๋ยวบอก เอออันนี้จะเป็นแมป ตอนนี้ตอนนี้เรายังไม่มีตัวคนนะ ถ้ากดกดปุ๊บถึงจะมีตัวคนมาให้ อันนี้ map คือ map ที่ผมอยู่นะ อันนี้จะเป็น กระเป๋าโปเกมอน ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเก็บ item ตรงนี้ก็จะเป็นพวก อะไรแบบเจอโปเกมอนนี้อะไรอันนี้แล้วมันก็จะรีบเก็บไว้อะ แล้วก็มีตั้งค่าแบบว่าไม่เอาโปเกมอนนี้ด้วยไม่เอาโปเกมอนนี้ด้วย ถ้าเกิดเจอก็ไม่ต้องไปเก็บมันอย่างเช่นตัวเนี้ย อันนี้ไม่ต้องไปเอามันติ๊กออกได้ติ๊กเข้ามาได้ว่าเราถ้าเกิดเราเจอโปเกมอนไหนเราไม่จำเป็นต้องเก็บมาไม่ต้องไปยุ่งกับมัน โอเคอันนี้ก็ไม่เป็นละตอนนี้แล้วก็มากดลองมากดเริ่มกัน ผมเลือกอันนี้นะ ไอ ดี หลัก กด start อันนี้จะเป็นคอยดูตรงนี้นะกด start ปุ๊บ มันก็จะ login using account ไอ พี เอส ที ปุ๊บมันจะ มาค้นหา map แล้ว มันจะ teleport ไปหา map เลย อ่าอันนี้จะเป็นไข่ มันจะบอกสถานะของไข่ ว่าเรามีไข่กี่ใบ ตอนนี้ผมมีอยู่ห้าใบ เดินมาแล้วกี่กิโลกี่กิโลอย่างนี้อันนี้ไข่ที่มันอยู่ในนี่นะ ไข่ที่มันอยู่ในเครื่องฟักแล้วพร้อมที่จะพร้อมที่จะรอเราเดินไปเก็บกิโล ต่อมา อันนี้สีเขียวคือสถานะของบอกว่าเราสามารถจับโปเกมอนได้ ตอนนี้ผมจับได้สี่ตัวละมาดูหน้า information กัน อืมอันนี้คือช่องโปเกมอนที่เรามี มันจะบอกหมดเลยนะ ค่า ซี พี ค่า ไอ วี ดูดูค่า ไอ วี ได้เลย ไม่ต้องใช้โปรแกรมตรวจ ไอ วี ตรงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อย่างเช่นตัวนี้ผมได้ กูได้มาตอนไหนวะเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย Holy shit ได้มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เชื่อได้ เชื่อได้ ผมลองวัดกับไอ้พวกพวกโปรแกรมแล้ว ตรง อาจจะมีเคลื่อนเคลื่อนที่เล็กน้อย ไม่ไม่มากไม่มายก็แค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง บางทีเราก็ไม่เชื่อไม่ได้นะว่าไหนมันถูกอันไหนมันผิด อันนี้กด time ดูว่าตัวล่าสุดที่เราได้มาจับมาได้คือตัวไหน คือตัวนี้ แต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนมันจะหยุดเดิน อ่ามันเดินอยู่มันเดินอยู่ โอเค ลองมัน ก็หลักๆก็ไม่มีอะไรแค่นี้ มีแค่นี้แหละ อันนี้เป็นไข่ เห็นไหมอันนี้มีไข่สี่ใบ อันนี้มีไข่หนึ่งใบ ลัคกี้เอผมมีห้าอันอะ ผมปล่อยบอทไปแป๊บเดียวอะ ประมาณกี่ชั่วโมงวะ สี่ชั่วโมงมั้ง สี่ห้าชั่วโมงได้ เวลยี่สิบแล้วเนี่ย อย่างไวอะ ถ้าเรามาเก็บเองเป็นปีกว่าจะเวลยี่สิบแล้ว กว่าจะจับได้แต่ละตัว เหงือกแห้งกันพอดี โอเค คงไม่มีแล้วนะ งั้นก็ ผมขี้เกียจเข้าไปดูให้ไปดูในเกมนะ เพราะตอนนี้มันปล่อยบอทไปแล้ว เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูทีเดียว นี่ก็ปล่อยมาเล่นไปก่อน ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์วิธีการดาวน์โหลด ไว้ให้ใต้ description นะครับ ก็อย่าลืมไปดาวน์โหลด อะไรกันได้ ก็ งั้นก็จบขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ กดตรงนี้ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก โอเคครับ สวัสดีครับ